สวัสดีครับ อยู่ผม NatKhammin Gaming ครับผมกับเกม Pro Evolution Soccer ครับ ปี 2014 นะครับ มาวันนี้ครับนะภาคแมตช์นะแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์กันดีกว่านะครับ ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับจะเปิดรังนะเอติฮัดสเตเดียมครับ เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะ สองทีมนี้ต้องบอกว่าสถานการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใน 3 แมตช์แรกนะครับซิตี้นี่แพ้มา 2 แมตช์แล้วนะ ส่วนทางด้านของแมนยูครับ ก็เรียกว่าสถานการณ์กลางๆนะ ชนะ 1 แพ้ 1 เสมอ 1 ครับ มีอยู่ 4 แต้ม โอ้แมนยูบอกทรงกูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ทำไมแต้มยังเหนือกว่าทีมเรือใบก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอ้แต่ซิตี้นี่แพ้ 2 แมตช์ครับ แพ้ทั้งไบรตันมั้งนะ แล้วก็สเปอร์นะครับ ส่วนทางด้านของแมนยูนี่คือแพ้แมตช์แรกของฤดูกาลถ้าจะไม่ผิดนะ แพ้ อาร์เซนอลนะครับ แล้วก็เสมอฟูลแลม แล้วก็ชนะเบอร์ลี่นะครับ มานี่ฮะ ก็จะเป็น 11 ตัวจริงครับในเกมในเวอร์ชั่นปี 2014 นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในตัวจริงของแมตช์นี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าอย่างแมนยูนี่มีข่าวล่าสุดว่าปล่อยอังเดรโอนาน่าไปแล้วใช่ไหมโอ้โห ตัวคอนเทนต์ในตำนานฮะของแมนยูก็น่าเสียดายอยู่เหมือนกันนะ มาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรครับในการ prediction จำลองการแข่งขันครั้งนี้นะแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับฟ้าล้วนเจอกับแมนยูชุดแดงกางเกงขาวนะครับ แมนยูจะบุกจากซ้ายไป ขวาไปซ้ายนะ ตามจอภาพนะครับ ส่วนทางด้านของซิตี้ก็จะเป็นซ้ายไปขวา แมนยูครับมาราฟาเอลดาซินวานะ มายังไง เอา ยังได้อยู่ครับแมนยู อยู่ที่ลุยส์นานี่ นานี่นี่นา ยังไงจังหวะนี้นานี่หลอกอยู่เปิดมาให้ทางด้านฟานเพอร์ซี่แล้ว ตรงนั้นไม่มีใครครับ หลอกกันไปหลอกกันมาอยู่แล้ว เอาแมนยูแล้วสกัดบอลได้ครับซิตี้ โอ้ซิตี้ยุคนั้นน่าจะยังเป๋ๆกันอยู่นะ ยังไม่ได้ถึงขั้นแชมป์พรีเมียร์ลีกเลยมั้งนะ ในปีนั้นนะครับ น่าจะเป็นปีสุดท้ายที่แมนยู จากการคุมทัพนะของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันนะครับ ปีสุดท้ายที่แมนยูได้ก็ 2012 ใช่ไหม 2012 2013 นะที่ได้แชมป์นะครับพรีเมียร์ลีกนะจากการชนะแต่ถ้าจะไม่ผิดเลยน่าจะเป็นชนะแต้ม ได้เสียที่ดีกว่านะของแมนยูนะครับ มายังไงเอาเตะไม่ใช่เอาไม่ใช่สิน่าจะเป็นแต้มที่นะแต้มที่ขาดลอยมั้งถ้าจะไม่ผิดนะ สำหรับแมนยูที่ได้แชมป์ครั้งสุดท้ายนะครับ ก่อนที่ซิตี้เองก็มาได้แต้มาชนะ พรีเมียร์ลีกเพราะว่านะแต้มได้เสียที่ลูกได้เสียที่ดีกว่านะของ แมนซิตี้กับแมนยูในตอนนั้นนะครับ เปิดมาแล้วมงไม่มีใครตรงนั้นครับ เจมส์มิลเนอร์โอ้โห ตอนนั้นยังอยู่ซิตี้อยู่เลยนะก่อนที่จะย้ายมาลิเวอร์พูลนะแล้วก็ปัจจุบันนี้อยู่ไบรตันนะครับ ก็เรียกว่าเหมือนตบหน้าทีมเก่าไปด้วยในตัวนะฮะสำหรับไบรตันนะ ที่ตอนนั้นที่ชนะทางด้านของซิตี้ไปได้นะ 2-1 นะครับ มิลเนอร์น่าจะยิงจุดโทษเนาะนะในเกมนั้นนะครับ มาดูกันต่อดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรแมนยูครับ ตอนนี้ก็ยังเรียกว่าต่อบอล พยายามต่อบอลขึ้นแดนหน้านะแต่ว่ากองหลังแมนซิตี้ก็พยายามที่จะรับแน่นๆหน่อยแล้วสวนกลับแบบเร็วๆฉับพลัน มิลเนอร์ครับโอ้โหจังหวะนี้โดนแย่งไปได้ ตัดบอลมาแล้วเอาหลุดหรือเปล่าโอ้ยรูนี่เกือบหลุดแล้วแต่ว่าโดนสกัดไว้ได้ก่อน ซิตี้จะสวนก็ไม่ได้ครับ แล้วบอลมาอยู่ทางด้านของวาเลนเซียโดนแย่งไปอีก ยายาตูเร่ครับ กองกลางที่ เหมือนล่าสุดนี้จะได้ เข้า เป็นแคนดิเดตนะในการประกาศเข้าฮอลเฟมของพรีเมียร์ลีกแล้วนะสำหรับยายาตูเร่นะครับ ก็รอดูกันได้ว่าจะเป็นอย่างไรคนที่พาให้ซิตี้นี่คือแบบได้แชมป์มาแล้วนะพรีเมียร์ลีกมานะ แมนยูเกือบได้ลุ้นครับเมื่อสักครู่นี้ถ้าเลี้ยงผ่านนี่ก็ดีหน่อยฮะแต่ว่าเลี้ยงไม่ผ่าน แล้วเฟอร์ดินานด์ครับไหลมาให้นานี่ ฟานเพอร์ซี่ หลบไปหนึ่งแล้วตรงนั้นน่าจะโล่งๆอยู่ครับมีกอมปานีวิ่งมาแล้วโอ้ยยังได้ครับ ซิตี้แย่งไปแต่ว่าบอลสองก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วนานี่ล้ำหน้าครับ โอ้โหวิ่งถลำไปเยอะเลยครับสำหรับนานี่นะ เกมผ่านเกือบครึ่งชั่วโมงครับยัง0-0แมนยูครับต้องบอกว่า ครองเกมได้ดูดีกว่านะซิตี้นิดหน่อยครับ เพียงแต่ว่าจังหวะสุดท้ายยังอาจจะยังไม่ค่อยเฉียบขาดเท่าไหร่นะ ซิตี้ครับ แย่งมาได้แต่ว่าแมนยูก็โดนก็แย่งกลับมาเช่นเดียวกัน ปาทริกเอฟราส่งมาให้ทอมเคเวอรี่ อดีตกลางดาวรุ่งนะซึ่งปัจจุบันนี้ก็ไม่ค่อยดีปัจจุบันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่า retire ไปหรือยังนะสำหรับทอมเคเวอรี่นะฮะ ดาบิดซิลบาครับไหลมาให้ยายาตูเร่ข้างหน้าเหมือนจะมีกุนอาเกโรมาแล้วอาเกโรยังไงเปิดมาเอาตรงนั้นไม่มีใครเลยโอ้โห แมนยูครับเก็บมาได้แล้วจะสวนไรอันกิกส์ ตอนนั้นกิ๊กยังป้า ตอนนั้นกิ๊กยังโอ้โหเรียกว่ายังพอไหวอยู่นะ อายุอานามก็จะ40แล้วมั้งนะไรอันกิกส์ ในเกมนี้ 39 นะ ยังไงเอาแล้วอาเกโรมีตรงนั้นอยู่เคซุสนาบาส เคซุสนาบาสเปิดมาให้แล้วตรงนี้มีแต่ว่าเข้ามือเดเกอาครับผมนะ ทางด้านของน่าจะเป็นเอดินเซโก้นะเมื่อสักครู่นี้ครับผมนะ ยังไงแล้วซิตี้จะแย่งไม่ได้แมนยูจะได้สวนครับตรงนี้มีนานี่ นี่นาแล้วเลี้ยงออกแมนซะเลยแล้วกัน โอ้โห มันไม่มีใครให้เปิดหรือยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันครับ น่าจะจอยหลุดนะดูจากทรงแล้ว เอาแล้วโอ้โหจ่ายคืนหลังมาไม่ดีเท่าไหร่ต้องเตะทิ้งออกไปก่อนครับ จุดพลุไปก่อน ทดเจ็บนาทีเดียวครับสำหรับแมตช์นี้ครึ่งแรกดาวิดซิลบาเข้ามือทางด้านของดาวิดเดเกอาครับ เพื่อนร่วมชาติเดียวกันแล้วเตะจุดพลุมาก็จบครึ่งแรกไปเลย ยังเสมอกันอยู่ 0-0 ครับแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์ครั้งนี้นะครับ ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะว่าครึ่งหลังจะเป็นอย่างไร ดูไฮไลท์กันโอ้โหลูกนี้เสียบสกัดโอ้โหเรียกว่ายังน่าจะยังเป็นลูกได้เปรียบครับแล้วเปิดมาตรงนี้ได้โหม่งครับมิลเนอร์แต่ว่าไม่ตรงกรอบ แล้วจังหวะนี้เป็นเคซุสนาบาสครับผมนะได้โอกาสเปิดมาแต่ว่าเหมือนจะไม่มีใครนะ น่าจะเป็นทางด้านของ มิลเนอร์หรือเปล่านะที่ว่าได้ยิงนะเมื่อสักครู่นี้แต่ว่าเข้ามือเดวิดเดกานะครับ เท่ากับว่าโอกาสยิงของแมนซิตี้4ครั้งตรงกรอบ1ส่วนแมนยูไม่มีโอกาสยิงเลยครับ เป็นไปไม่ได้นะเนี่ย นะฟรีคิกครับของซิตี้นะ1ครั้งนะครับ มีฟาวล์แล้ว ล้ำหน้าของแมนยูนะ1ครั้งคนละ1ครั้งเปอร์เซ็นต์การครองบอลอยู่ที่52-48นะครับ ดูครึ่งหลังกันต่อพักกันสักแป๊บครับเดี๋ยวกลับมาฮะ
เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทั้งวันไว้เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ ช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง Facebook และ TikTok ไว้ให้ติดตามแล้วนะครับอย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะ
มาครึ่งหลังกันต่อครับอีก45นาทีหลังจากนี้จะเป็นอย่างไร จะจบด้วยสกอร์ 0-0 แบบนี้หรือเปล่าหรือเราจะได้เห็นประตูอย่างน้อยสักหนึ่งลูก จากเกมนี้ก็เป็นไปได้นะรอดูกันได้ครับผมนะ แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับบุกจากขวาไปซ้ายตามจอภาพนะเจ้าบ้านครับ ชุดสีฟ้าล้วนเจอกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุดสีแดงครับกางเกงสีขาว เวนรูนี่ครับลงมาล้วงบอลเอาบอลมาได้แล้วเลี้ยงตะลุยแล้วยิงเอ้ยไม่ใช่เป็นเปิดครับแต่ว่าโอ้โหบอลพัวพันกับฟานเพอร์ซี่เมื่อสักครู่นี้ครับ ทำให้ลูกไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ซิตี้เลยได้สวนเลยครับเจมส์มิลเนอร์เปิดมาแล้วเราหุยแล้วโอ้ยสกัดโอ้โหเข้ามือ น่าจะเป็นอาเกโร่นะเมื่อสักครู่นี้ครับแต่ว่าเอา ไม่ดีเท่าไหร่นาบาสได้ยิงอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าติดบล็อกครับเอาแล้วโอ้โหต้องเคลียร์ทิ้งออกไปก่อนครับแมนยู ระบบหลังเริ่มรวนและแมนซิตี้ครับ ก็ต้องบอกว่าเกมรุกจุดจัดจ้านบ้าง จัดจ้านมากนะครับ แต่ว่าแมนยูจะได้สวนไหมไม่รู้นานี่นี่นาโดนแย่งไปเลยครับจากเท้า แล้วเอ้าโอ้โหจ่ายมาเกือบจะไม่ดีเท่าไหร่ครับเตะทิ้งออกไปก่อนเลยทางด้านของ แมนซิตี้ครับเป็นลูกทุ่มของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ไรอันกิกส์ โอ้โหเกือบไม่ดีเท่าไหร่ครับทอมเคเวอรี่ ไหลมาให้รูนี่ตรงนั้นเอ้าบอลหลุดเท้าไปเองซะอย่างนั้นครับ แมนซิตี้เลยสาดยาวมาบอลอยู่ที่ เจมส์มิลเนอร์เอาแล้วตรงนั้นครับเริ่มโล่งแล้วซ้ายโล่ง เอ้ยขวาครับขวาของซิตี้นะเปิดมาก็ติดเอฟราอยู่ บอลแล้วจ่ายมาโอ้โหทำชิ่งได้สวยครับ แต่ว่ายังไม่พ้นขีดอันตรายเท่าไหร่โดน pressing หนักเหลือเกินทางด้านของซิตี้ครับ pressing มา แต่ว่าแมนยูก็แก้สถานการณ์มาได้ ฟานเพอร์ซี่โดนบอลโอ้โหเรียกว่าเอาสกัดมาแล้วอาเกเอโร่ 1-0 เลย โอ้โห จบเลยครับ เรียกว่า เหมือนจะดีนะเมื่อกี้ครับแมนยูแต่โดนโอ้เรียกว่าเมื่อกี้น่าจะจ่ายไม่ดีเท่าไหร่นะเข้าทางปืนของอาเกโร่ครับเข้าประตูไปเลยดูกันอีกทีจ่ายย้อนหลังมาไม่ดีครับ น่าจะเป็นวิดิตนะที่เมื่อสักครู่โอ้โหแล้วมุมกล้องอะไรวะเนี่ย โอ้วิดิตครับน่าจะเนี่ยฮะ วืดครับแล้วโอ้โห ไม่รู้กันครับกับทางด้านของกองกลางนะ น่าจะเป็นทอมเคเวอรี่นะเมื่อสักครู่นี้ครับผมนะ จ่ายมาไม่ดีครับ แล้วบอลก็ดันไปเข้าทางอาเกโร่ครับคมอยู่แล้วด้วยครับซัดประตูขึ้นนำให้กับแมนซิตี้ไปเลย เจ้าบ้านนำแล้วครับนาทีที่64นะ1-0ครับ แมนยูนี่แทบจะยังไม่มีโอกาสได้ยิงอยู่แล้วนะต้อง เรียกว่านะ ต้องเอาประตูตีเสมอให้ได้ครับแกเรตแบรี่ครับลงมาแทนดาบิดซิลวานะ ลงมาน่าจะรับแล้วแหละสำหรับซิตี้นะครับ ฟานเพอร์ซี่ นานี่ กิกส์ กิกไหลมานานี่ 1-1 ครับ เอาแล้วโอ้โหแมตช์นี้ โอ้โหแล้วประตูมากันอย่างไวๆครับ ไม่ถึง5นาทีด้วยซ้ำครับสำหรับแมนซิตี้ครับที่นำไปนะแมนยูบอกเอาคืนครับแล้วกิกส์ครับไหลทะลุช่องมาให้นานี่ยิงด้วยขวาครับ ใช่ไหมน่าจะขวานะแล้วบอลเสียบเสาไกลนะเข้าประตูไปครับ ดูกันอีกทีกิกส์ครับไหลมาแล้วนานี่ทะลุช่องมาลูกนี้ครับ โอ้โหหมดสิทธิ์ที่จะรับเลยครับสำหรับโจฮาร์ดนะ โอกาสยิงครั้งแรกของซิตี้ครับแมนยูนะเข้าประตูไปเลย เอาละสิ 1-1 ครับโอ้โหเกมกลับมาตึงมือกันอีกครั้งหนึ่งครับ ยายาตูเร่ไหลมาให้เจมส์มิลเนอร์ไหลมาให้อีกทีเอดินเชโก้ ล็อกหลบ2หลบ3แล้วยิงเลย เอา โอ้โหอะไรเนี่ย 2-1 แล้วครับ โอ้ประตูมาโอ้โหเรียกว่าไหล เลยครับจังหวะนี้ โอ้ประตูไหลมาเทมาดูจังหวะนี้หลบ3ครับเอดินเชโก้หลบทั้งวิดิชหลบทั้งเดี๋ยวดูก่อนนะ โอ้น่าจะเป็นกิกส์ครับเอฟล่านะ2คนที่อยู่ตรงโอ้โหสไลด์1หลบวิดิชมาได้แล้วยิงลูกนี้ เหนือชั้นสุดๆครับสำหรับในส่วนของเอดินเชโก้ครับ 2-1 ครับ โอ้โหประตูเรียกว่า มาแบบทะลุเรียกว่ามาแบบต่อเนื่องกันเลยนะ ครึ่งแรกไม่มีประตูครับครึ่งหลังเอาซะ3เม็ดเข้าไปแล้วครับ เจ้าบ้านกลับมานำอีกครั้งหนึ่งเป็น2-1ครับ ในช่วง20นาทีสุดท้ายนะจาก แล้วมาอีกแล้วกราเอลกีชี่ครับจากซ้ายปั่นมาแล้ว3ไม่ได้ครับ เกือบจะ3ครับ น่าจะเป็นเอดินเชโก้ในเมื่อสักครู่นี้ฮะได้ซัดไกล เปิดเตะมุมมาตรงนั้นไม่มีใครครับ แมนยูต้องเตะทิ้งออกไปก่อนโอ้โห เรียกว่าแมตช์นี้นี่ มามันในช่วงครึ่งหลังนี่เองฮะ มายังไงต่อจังหวะนี้ซิตี้ยังครองเกมได้อยู่แล้วอาเกโร่เอาแล้วทะลุมาได้แต่จังหวะนี้บอลออกหลังไปแล้วครับ เซเกลอาเกโร่กุลนะเมื่อสักครู่นี้ครับ ดาวยิงของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะ มาลุยกันต่อครับแมนยู หลังจากที่อุตส่าห์ตีเสมอได้อย่างไวครับแต่ว่าก็โดนไว โอ้กลับมาโดนนำไวอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับแมนยู ลุ้นกันต่อครับหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรโอ้โหแต่จังหวะนี้ฟาวครับซิตี้ แมนยูอ้าวเป็นซิตี้ครับเปลี่ยนตัวอีกคนนึงครับเอาเฟอร์นันดินโญ่ครับแทนเอดินเชโก้ฮะ ผู้ยิงประตู 2-1 นี่ซิตี้ก็น่าจะรับแล้วแหละดูจากทรงแล้วนะ ยายาตูเร่ครับเซโกอาเกโรกุล โดนสกัดไว้ได้แต่ว่าอ้าวยังได้อยู่ครับแมนยู อันโตนิโอวาเลนเซีย ไม่มีใครตรงนั้นครับไหลมาให้เคเวอรี่เปิดมาแต่ว่าบอลก็ เรียกว่าไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ครับสำหรับแมนยูแล้วซิตี้จะได้สวนไหมตรงนี้มีอาเกโรแล้วหลุดเลยเฮ้ยหลุดแล้วใช่ไหมอาเกโร3ไหม 3-1 ครับ แปแบบโอ้โหต้องบอกว่าชิปแบบนิ่มๆเข้าประตูไปเลยครับโอ้โห ในขณะที่แมนยูกำลังรุกเพลินๆครับโดนสวนทีเดียวเรียบร้อยเลยสำหรับเซโกอาเกโรกุลฮะ ดูอีกทีนึงโอ้โหวิ่งตามมาทั้งวิดิชทั้งเฟอร์ดินานด์ครับแต่ว่า โอ้โหเดเกอาพยายามที่จะบังแล้วแต่ว่า ค่อยๆชิปแบบเบาๆเข้าประตูไปอย่างสวยงามครับสำหรับอาเกโรกุลโอ้โหเหมือนจะเตะด้วยนะเดเกอา เพื่อนร่วมทีมเก่าสมัยแอตมาดริดครับสำหรับอาเกโรแล้วก็ทางด้านของ นะเดเกอาครับ แต่ว่าท้ายที่สุดฮะเป็นประตูขึ้นนำ 3-1 ครับของซิตี้แล้วโอ้โหเสียบจังหวะนี้ยายาตูเร่ครับแต่ว่าบอลได้เปรียบอยู่ของแมนยู เปิดมาได้มงครับมงอีกทีหนึ่งซิตี้แล้วจะได้สวนอีกครั้งไหมทดเจ็บ2นาทีตรงนั้นมีซามีนาสรีฮะ น่าจะเปลี่ยนลงมาแทนใครสักคนนะเมื่อสักครู่นี้ไม่ทันได้สังเกตครับ รูนี่ แมนยูจะเอาลูกตีไข่แตกได้ไหมฟานเพอร์ซี่ยังไงแต่ว่าโอ้โหหลังมันแน่นซะเหลือเกิน ทั้งหลังทั้งกลางรับครับ ต้องยอเอาแล้วโอ้จ่ายพลาดแล้วยิงโอ้โหเข้ามือโจฮาร์ดครับฟานเพอร์ซี่ โอ้ได้ซัดซ้ายครับแต่ว่า เรียกว่าบอลมันเบาเกินไปหน่อยครับโจฮาร์ดรับไว้ได้ครับ จบเกมครับเป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับนะเปิดเอติฮัดสเตเดียมครับเอาชนะทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป3-1ครับ ต้องบอกว่ามามันกันในช่วงครึ่งหลังนี่แหละนะเปิดมาครับนี่อาเกโร่ครับต้องบอกว่าลูกนี้ได้ทักทายก่อนเลยฮะในช่วงครึ่งหลังนะ แล้วนี่ครับเป็นจังหวะทางด้านของโจเอลสกอตครับไหลมาให้อาเกโร่แล้วโล่งๆจังหวะนี้ซัด เดเกอาขาตายไปเลยครับลูกนี้ โอ้โหเลสคอตฮะทะลุช่องมาสวยเหลือเกินนะครับ คือเหมือนตัดบอลมาได้นะตัดบอลมาจากทางด้านของฟานเพอร์ซี่แล้วไหลทะลุช่องมาอาเกวโรครับเลี้ยงจี้ทางด้านของวิดิชวิดิชนี่คือหลุดตำแหน่งไปด้วยนะ แล้วก็เลี้ยงผ่านทางด้านของเดกาไปได้ครับ เมื่อกี้เรียกว่าไม่ถึง5นาทีครับนานี่ฮะยิงตีเสมอให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็น 1-1 ครับจากจังหวะที่ไรอันกิงฮะไหลทะลุช่องมาให้ทางด้านของนานี่ นี่ครับเป็นฟานเพอร์ซี่ครับผมนะที่ ไหลมาให้ทางด้านของนานี่ก่อนแล้วก็นานี่ไหลมาให้กิกส์ กิกส์ไหลมาให้ทางด้านของนานี่อีกทีนึงฮะแปด้วยซ้าย แปด้วยขวานะเข้าประตูไป แต่ว่าก็ไม่ถึง5นาทีอีกเช่นเดียวกันครับ เอดินเชโก้ครับลูกนี้โอ้โหต้องบอกว่าล็อก3ครับ หลังหักไปทางด้านของ นะ เป็นกิกส์นะน่าจะหลังหักคนแรกนะครับแล้วก็วิดิชนี่คือโอ้โหไม่ทันฮะ มิลเนอร์ครับ ไหลมาให้เซโก้คือเอฟล่านี่คือโอ้โหพยายามที่จะเป็นกิ๊กฮะหักหลังหักไปหนึ่งแล้วก็ วิดิชครับ หลบไปอีกหนึ่ง ก็ยิงเข้าประตูไปครับเซโก้ 3-1ลูกนี้นี่คือเกือบไปแล้วนะ น่าจะเป็นยายาตูเร่นะครับแล้วลูกนี้คือหลุดมาเลยครับทางด้านของอาเกโรนะ คือน่าจะเป็นเฟอร์ดินานด์นะคนสุดท้ายนะเมื่อสักครู่นี้ครับผมนะ ก่อนที่ โอ้โหวิ่งตามกันไม่ทันครับแล้วเดเกอาพยายามที่จะบังแล้วครับแต่ว่าเลือกที่จะชิปแบบนิ่มๆเข้าประตูไปเลย ไอเดนเชโก้ครับเนี่ยดูดิโอ้โหเป็นเฟอร์ดินานด์ครับจริงด้วยนะ เฟอร์ดินานด์ครับที่เรียกว่าไม่ไหวจริงๆฮะพยายามที่จะกันแล้วครับแต่กันไม่อยู่นะ อาเกโร ก็น่าจะเป็นประตูอันนี้ช่วงท้ายอ่ะอันนี้น่าจะช่วงต้นๆและครึ่งหลังนะครับ โอเคโอ้โห เท่ากับว่าครับประตู 3-1 นะของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับที่ชนะแมนยูไปนะโอกาสยิงของแมนซิตี้11-2 ครั้งครับ แมนซิตี้ตรงกรอบ7ครับแมนยูตรงกรอบ2ฟรีคิกคนละ1ครั้งครับมีเตะมุมของแมนซิตี้1ครั้งมีฟาวล์ครับคนละ1ครั้งนะมีล้ำหน้าของแมนยู1ครั้งครับเปอร์เซ็นต์การครองบอลอยู่ที่ 50-50 นะ ก็รอดูกันได้ครับในแมตช์จริงนะว่าจะเป็นอย่างไรครับสำหรับ2สีดราบี้แมตช์นะในเมืองแมนเชสเตอร์ครับระหว่างซิตี้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็รอดูรอติดตามกันได้นะครับวันอาทิตย์นี้นะน่าจะประมาณสัก 4 ทุ่มครึ่งนะครับตามเวลาในประเทศไทยนะก็รอดูกันได้ครับที่ช่องโมโนแม็กซ์นะครับก็ ใครที่สมัครโมโนแม็กไว้ก็ไปดูกันได้นะครับผม ส่วนใครครับที่ชื่นชอบการจำลองการแข่งขันในเกม Pro Evolution Soccer ปี 2014 นะครับ ของช่องของเรานะ NatKhammin Gaming นะครับ ฝากกดติดตามกันให้หน่อยละกันช่องของเรานะครับ กดไลค์กดคอมเมนต์กันเพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่องของเรากันได้นะครับ เจอกันคลิปหน้าฮะ คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับคอนเทนต์อะไรก็รอดูรอติดตามกันสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ช่วงนี้นะ สวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับ
Master JP Beats.